น้อง WeingPing กินอะไรคะ กินอะไรคะ บอกแม่ก่อนลูก
กินข้าวโพด
ข้าวโพดอร่อยไหมคะ
ดา
อร่อยยังไงข้าวโพดมีสีอะไรลูก นั่งดีๆ นั่งเรียบร้อย
มิสนีม
สีอะไรลองหยิบขึ้นมาสิคะ ข้าวโพดมีสีอะไรคะ
มิสนีเขียว
ข้าวโพดสีเขียวเหรอ ไม่ใช่มั้ง หยิบให้แม่ดูหน่อยแล้วแม่จะบอกให้ข้าวโพดสีอะไรคะ
ข้าวโพดสีเหลือง
สีเหลืองเก่งจังเลย แล้วน้อง WeingPing เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีม่วง
น้อง WeingPing เป็นสีม่วง แล้วป๊าป๊าล่ะคะ
เป็นสีเทา
สีเทา แล้วแม่แมวล่ะคะ เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีไทย
สีอะไรคะ แม่แมวเป็นสีอะไรคะ นั่งดีๆลูก เดี๋ยวก่อน
สีเทา
สีเทาเหมือนกัน แม่แมวจะเป็นสีชมพูได้ไหม นะแม่จะเป็นสีชมพูได้ไหม
ไม่ได้
แล้วใครเป็นสีชมพูล่ะคะ
ได้
กินก็ได้ น้อง WeingPing จับอะไรคะ
จับ
จับอะไรคะ จับอะไรลูก กินอะไรคะ บอกแม่หน่อยสิ
กินอามูนอุ้ย
ไม่ใช่องุ่นลูก อะงุ่นพูดก่อน อะ งุ่นงอ
อานูตายจ้า
งองูใจกล้านั่นแหละลูก ต้องเรียกว่าอะงุ่น อร่อยก็ ล้ำก็ ล้ำก็เจ้า เดี๋ยวให้โอมาดิ อู้ องุ่น พวงโตเลย อะกินอะไรอีก
ทิ้งข้าวโพด
กินข้าวโพดอีก น้อง WeingPing ชอบกินข้าวโพดไหม
จ้า
กินองุ่นด้วยใช่ไหม
เหมือนมิสเตอร์บีน
เหมือนมิสเตอร์บีน มิสเตอร์บีนชอบกินอะไรคะ
อามู
มิสเตอร์บีนชอบกินองุ่น องุ่นลูกงองุ่น เดี๋ยวแม่เอาทิชชู่เช็ดให้นะคะ